Hi kids สวัสดีนักเรียนชั้นป .สองทับสามทุกคนนะครับ คิดถึงครูโอกันไหมเอ่ยอ่าวันนี้ครูโอมาในร่างของ bear นะครับ ของ teddy bear นะครับหมีน้อยนะครับเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในอ่าเอ้ยอย่าลืมทักทายกันนะครับเนาะอ่าเราเจอกันเราก็ hello หนูก็ hello teacher อ่าคุณครูก็ hello students นะครับเนาะอ่า hello อย่าลืมนะครับเนาะที่เราเรียนในในชั่วโมงก่อนนะครับเนาะวันนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ด้วยการเล่นเกมนะครับเนาะคำศัพท์ในบทที่สองนะครับเนาะที่เราเรียนไปนะครับเป็นเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์การเรียนต่างๆนะครับเนาะเดี๋ยวเรามองมาเล่นกันเลยนะครับเนาะเกมนี้มีชื่อเกมว่า object object ออกเสียงตามคุณครูนะครับ object game O B J E C T object นะครับเนาะแปลว่าวัสดุอุปกรณ์นี้ก็ได้นะครับเนาะ game G A M E game อ่าถ้าพร้อมแล้วไปเลยกันนะครับเอาเรามาดูในรูปภาพที่หนึ่งครับเป็นกล่องของดินสออ่าเราจะเลือกตัวไหนเอ่ยให้เวลานักเรียนคิด ห้า วินาที ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับเนาะอ่าข้อนี้ตอบ ตอบข้อตัวเลือกที่ สาม นะครับ ตัวนี้อ่านว่า pencil case pencil case นะครับ ออกเสียงตามคุณครูด้วยนะครับมีตัวอะไรบ้าง มีตัว P E N C I L C A S E pencil case นะครับใครตอบถูกบ้างเอ่ยเอาเดี๋ยวมาดูข้อต่อไปนะครับเนาะ ข้อต่อไปเป็นรูปของยางลบยางลบอ่ายางลบจำได้ไหมเอ่ยว่ามีตัวภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะ อ่านว่า eraser เนาะ แต่ว่าตัวไหนเอ่ยให้เวลาคิด ห้า วินาที five four three two one อ่าข้อนี้ตอบตัวเลือกที่ตัวเลือกที่ตัวเลือกที่ สาม อีกแล้วนะครับเนาะ ตัวนี้อ่านว่า eraser ออกเสียงตามครูนะครับ eraser eraser มีตัว e r a S E R eraser นะครับเนาะ eraser แปลว่ายางลบอ่าใครถูกก็เอาไป สอง คะแนนนะครับเนาะรูปนี้เป็นรูปของกรรไกรมีลูกตาด้วยมีปากด้วยเนาะกรรไกรนี่น่ารักเชียวอ่าตัวไหนเอ่ยให้เวลาตัดสินใจ five four three two one อันนี้ตอบตัวเลือกที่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 สองนะครับเนาะตัวนี้ ตัวนี้จะอ่านยากหน่อยเนาะตัวนี้อ่านว่า scissors scissors ออกเสียงตามครูนะครับ scissors อาจจะมี s เสมอนะครับเนาะอ่ามีตัวอะไรบ้างมีตัว S C I S S O R S อีกครั้งหนึ่งนะครับ S C I S S O R S scissors scissors แปลว่ากรรไกรนะครับเนาะ อ่ะต่อไปเป็นรูปของสีเทียน สีสีเทียนนะครับเนาะ เป็นตัวเลือกที่ไหนเอ่ย อ่ะให้เวลาตัดสินใจ five four three two one นะครับ ตัวนี้ออกตัวเลือกของตัวที่ หนึ่งนั่นเอง มีตัวอะไรบ้าง ถ้ามีตัว C R A cray Y O N yon crayon crayon อ่ามีตัว C R A Y O N ออกเสียงตามคุณครูนะครับ crayon crayon สีเทียนนะครับเนาะไปดูข้อต่อไปนะครับเนาะ ข้อต่อไปเป็นรูปของกระเป๋านักเรียนเนาะ อ่าคือตัวไหนเอ่ยให้เวลา five four three two one นะครับเนาะอ่าตัวนี้ ตอบตัวเลือกตัวที่สามนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวอ่านพร้อมคุณครูนะครับ school bag school bag school bag อ่า school นะครับมีตัวอะไรบ้าง S C H O O L S C H O O L B A G bag school bag school bag อ่า school ที่จริงแปลว่าโรงเรียนนะครับเนาะ bag ก็คือกระเป๋าในกระเป๋าที่ใช้นัก กระเป๋าที่ใช้ในโรงเรียนก็คือกระเป๋านักเรียนนะครับเนาะคนไทยเรียกกระเป๋านักเรียน แต่ฝรั่งนี่เขาเรียกกระเป๋าโรงเรียนนะครับเนาะ เราไปดูข้อต่อไปนะครับเนาะ อ่าตัวนี้เป็นตู้นะครับเนาะตู้ อ่าตู้เก็บของเนาะอ่าเป็นตัวเลือกไหนเอ่ย five four three two one ตัวนี้ใช้ตัวเลือกลองกดข้อนี้สิถูกไหมอ่าผิดอ่าตัวนี้เนาะตัวนี้นะผิดอ่าตัวเลือกที่ถูกต้องคือตัวที่สองนะครับเนาะ ตัวนี้อ่านว่า cup board cup board อ่า cup มีตัวอะไรบ้าง C U P cup B O A R D board cup board cup board อ่าแปลว่าตู้นะครับเนาะตู้ เอามาดูข้อต่อไปนะครับ เป็นรูปของ ดินสอนะครับเนาะดินสออ่าตัวนี้เป็นคำศัพท์ จะว่าใหม่ก็ไม่ใหม่นะครับเนาะแต่ก็ใหม่อยู่ เพราะว่ามันมีคำศัพท์คล้ายๆกันอยู่นะครับเนาะอ่าดินสอให้เวลาตัดสินใจลองเดาดูก็ได้ครับเนาะคำนี้ five four three two one ข้อนี้นะครับตัวเลือกก็คือตัวที่ สอง นั่นเอง เมื่อกี้เรามีกล่องดินสอเนาะ pencil case แต่ตัวนี้ดินสอเฉยๆเราก็ตัดคำว่า case ออกเนาะ ก็ใส่แค่คำว่า pencil pencil มีตัวอะไรบ้าง P E N pen C I L cil ออกเสียงตามคุณครูนะครับ pencil pencil แปลว่าดินสอนะครับเนาะ มาดูต่อไป อันนี้คล้ายๆดินสอเลยแต่ไม่ใช่ดินสอแล้ว อันนี้เป็นปากกา ปากกานะครับเนาะ เอ๊ะคือตัวไหนนะ เดี๋ยวให้เราลองทายนะครับเนาะ five four three two one นะครับ เป็นตัวเลือกที่ อ่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับเนาะ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ ตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวนี้นะครับเนาะ เมื่อกี้ดินสอเราพูดว่า pencil ใช่ไหมครับ แต่ปากกาเนี่ยสั้นกว่า ใช้คำศัพท์สั้นกว่าเลยครับเนาะ ตัดคำว่า cil ออกก็เป็น pen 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 P E N pen P E N pen pen แปลว่าปากกานะครับเนาะ pencil ดินสอนะครับเนาะ อ่า ต่อไปอันนี้เป็น รูปของหนังสือนะครับเนาะ หนังสือเราใช้คำศัพท์ว่ายังไงเอ่ยอ่าเมื่อกี้ pen ออกไปแล้วนะครับเนาะ ก็ไม่ใช่นะครับเนาะทีนี้เหลือสองตัวให้เวลาตัดสินใจ five four three two one อ่าอันนี้เป็นหนังสือใช้คำว่า book นะครับเนาะ มีตัวอะไรบ้าง B double O หรือว่า B O O K นะครับเนาะอ่า B double O K double ก็คือสองเนาะสองตัวหรือเราจะอ่าน B O O K ก็ได้เนาะ อ่าครูอ่าน B double O K ตัวนี้อ่านว่า book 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 อ่าออกเสียงตามคุณครูนะครับ book แปลว่า หนังสือนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวไปดูข้อต่อไป ตัวนี้เป็นสมุดนะครับเนาะ เมื่อกี้ให้เวลาตัดสินใจแล้วกัน เมื่อกี้เราออกไปแล้วสองตัวนะครับ ตัวตัวสุดท้ายยังไม่ได้ออกเลยเนาะ มีตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ออกเลย อ่ะ ให้เวลาตัดสินใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้ตัดออกไป ตัวนี้ตัดออกไปเพราะออกไปแล้วเนาะ ตัวนี้คล้ายๆคำว่าหนังสือนะ เมื่อกี้เราเจอคำว่า book ก็คือ B double O K book แปลว่าหนังสือเนาะ แต่สมุดเนี่ย ใช้ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้อ่านเหมือน คอมพิวเตอร์ที่คุณครูใช้อยู่เลยเนาะ ตัวนี้อ่านว่า notebook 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 note มีตัว N O T E book B double O K นะครับ notebook notebook อ่า notebook อ่า book แปลว่าหนังสือครับ note ก็คือเราสามารถ note เราสามารถเขียนลงไปได้นะครับเนาะ ก็คือสมุดว่ามือหนังสือที่สามารถเขียนลงไปได้นั่นเองก็แปลว่าเป็นภาษาไทยก็คือสมุดนะครับเนาะ โน้ตบุ๊กก็เหมือนกันเราสามารถจะพิมพ์อะไรไปได้นะเขาก็เลยเรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับเนาะอ่าทีนี้อันนี้ก็คำศัพท์ไปเหมือนกันนะครับเนาะแต่เราว่าเราเราทำไปแล้วแบบฝึกหัดที่โยงเส้นเนาะ อ่าตัวนี้ เป็นไม้บรรทัดไม้บรรทัดก็คือตัวไหนเอ่ยให้เวลาตัดสินใจ ห้าวินาที Five four three two one อ่าข้อนี้ตอบตัวที่มีสีแดงๆนี่เลย ตัวนี้ตอบตัวนี้ครับ ตัวนี้อ่านว่า ruler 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 อ่ามีตัว R U L E R R U L E R ตัวนี้อ่านว่า ruler ออกเสียงตามคุณครูครับ ruler ruler แปลว่าไม้บรรทัดนะครับเนาะอ่ะก็จบไปแล้วนะครับ game over นะครับกับเกมทายนะครับเนาะอาทีนี้เรามาดูในส่วนของแบบฝึกหัดตรงนี้นะครับนักเรียนจะไม่ได้ไปนะเนาะที่คุณครูจะปริ้นให้แล้วแต่ว่าปริ้นให้ไม่ทันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองทำในสมุดก็ได้นะครับเนาะ แต่ว่าเราเราเคยทำในแบบฝึกหัดไปแล้วนะครับเนาะอ่าที่ถ้า ไม่เป็นไรเราก็เอาสมุดขึ้นมา เขียนแล้วกันนะครับเนาะ ตามตัวอย่างเลยอ่ะทีนี้เรามาดูตัวแรกนะครับเนาะเขาให้ตัว P มาแต่มีว่ามี มันมีอยู่สามตัวที่เราต้องเติมนะครับเนาะตัวนี้น่าจะเป็นคำศัพท์ของอะไรเอ่ยนะครับเนาะเดี๋ยวคุณครูเปิดเฉลยให้ดูเลยอ่ะตัวนี้ก็เราก็เติม P E N นะครับเนาะตัวนี้ก็คือ pen ปากกานะครับเนาะต่อไปตัวที่สองเขาให้ เขามี ตัว L เขาให้ตัว L กับตัว N มานะครับเนาะตัวนี้ก็ ใส่ไปเลยนะครับเนาะอ่า คล้ายๆข้างบนเลยไม่คล้ายข้อแรกนะครับเรามี pen pen แปลว่าปากกาส่วน pencil อ่าก็แปลว่าดินสอ นะครับเนาะอ่าต่อไปตัวนี้ใช้ตัว C มาตำหน้านะครับเนาะแล้วก็ตัว Y ตัว O ตัว N อ่าตัวนี้ คือภาษาไทยก็คือ อ่าสีเทียนนะครับเนาะสีเทียนมีตัวอะไรบ้างก็มีตัว C ก็มีตัว R ตัว A นะครับเนาะ ตัว Y ตัว O แล้วก็ตัว N นะครับเนาะอ่าต่อไปตัวนี้คำศัพท์ใหม่เลยเนาะแปลว่าไม้บรรทัดไม้บรรทัดมีอะไรเอ่ยใครจำได้บ้างเมื่อกี้มีตัว R U L E R ตอนหนูทำในสมุดหนูก็ใส่มาเลยว่าข้อหนึ่ง มีตัวขีดช่องสี่เหลี่ยมเนาะแล้วก็ใส่ตัว P ใส่สี่เหลี่ยม E N นะครับเติมให้คุณครูเหมือนคุณครูนี่ครับเนาะต่อไปข้อที่ห้าก็คือสมุดนะครับเนาะสมุดอ่านว่า notebook มีตัวอะไรบ้างก็มีตัว N O T E B double O อ่า O สองตัวนะครับเนาะ ก็ตัว K ครับ notebook นี่เองนะครับเนาะต่อไป ข้อที่หกเนี่ยก็คือคำศัพท์ของ อะไรนะคำศัพท์ของกระเป๋านักเรียนหรือกระเป๋าโรงเรียนเนาะฝรั่งเขาเรียกกระเป๋าโรงเรียนมีตัวอะไรบ้างเนาะ school bag ก็มี S C H S C แล้วก็ตัว H เนาะ double O หรือ O สองตัวนะครับเนาะ วงกลมสองวงกลม ของคุณครูจะเขียนยากหน่อยเนาะคุณครูเขียนในโน้ตบุ๊กแล้วก็ตัว L แล้วก็ตัว B ตัว A แล้วก็ตัว G ครับเนาะ เป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยอ่าต่อไปตัวนี้ตัวที่ เจ็ด ข้อที่ เจ็ด เป็นอ่าอะไรนะ เป็นยางลบนะครับเนาะยางลบก็ภาษาอังกฤษก็ว่าอ่านว่า eraser นะครับเนาะ eraser มีตัวอะไรบ้างเขาให้ตัว E ตัว S ตัว R มาครับเนาะเราก็เติมตัว E ตัว R ตัว A ตัว S ตัว E ตัว R นะครับเนาะ ต่อไปข้อที่ แปด เป็นคำศัพท์ของหนังคำว่าหนังสือเนาะ เมื่อกี้ตัวนี้ notebook แปลว่าสมุดนะครับเนาะ แต่คำว่าหนังสือเนี่ยเราแค่ตัดคำว่า note ออกไปเลยเนาะ ก็จะเป็นคำว่า book B double O K เนาะ B O O K นะ ทีนี้เราลองมาอ่านอีกครั้งนะครับเนาะ P E N pen ปากกา P E N pen C I L pencil อ่า cil นะครับเนาะ P E N pen C I L cil pencil แปลว่าดินสอนะครับเนาะข้อที่ สอง ต่อไป crayon crayon อ่าแปลว่าสีเทียนนะครับเนาะ ต่อไป ruler ruler แปลว่าไม้บรรทัดนะครับเนาะ ต่อไป note book note book อ่ามีตัว N O T E B double O K นะครับเนาะอ่า ruler มีตัว R U L E R อ่าออกเสียงตามคุณครูนะครับ ต่อไปกระเป๋านักเรียนหรือกระเป๋าโรงเรียนนะครับ มีตัว S C H O O L B A G school bag school bag อ่าแปลว่ากระเป๋านักเรียน กระเป๋าโรงเรียนเอง ต่อไปยางลบ eraser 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 มีตัว E R A S E R eraser eraser แปลว่ายางลบนะครับ ต่อไปหนังหนังสือนะครับเนาะ ง่ายมากเลยมีตัว B O O K หรือว่า B double O K นะครับอ่านว่า book book แปลว่าหนังสือนะครับเนาะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับชั่วโมงในวันนี้นะครับมีอะไรสงสัยหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปวิดีโอ หรือว่าจะถามในไลน์ก็ได้นะครับเนาะช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ take care นะครับเนาะวันนี้ลาไปก่อน goodbye อย่าลืม goodbye คุณครูนะครับ goodbye see you แล้วเจอกันนะครับ